มีผู้ชายค่ะ
สวัสดีค่ะ ป้าปางจาก Channel Speech Station นะคะ สถานีพูดช้าวันนี้ของเราจะนำเสนอเทคนิคที่ช่วยกระตุ้นให้เด็กๆเนี่ยมีพัฒนาการการพูดที่สมวัยมากขึ้น นั่นก็คือเทคนิคห้าสอค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนไม่ใช่สะอาดสะดวกสะสางอะไรอันนั้นนะคะ แต่ว่าห้าสอของเราเนี่ยจะเป็นห้าสอที่ทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองหรือว่าผู้ใหญ่หลายคนเนี่ยเข้ากับเด็กหรือว่าพูดคุยกับเด็ก และยังสามารถกระตุ้นการสื่อสารที่เหมาะสมให้กับเด็กได้ด้วยค่ะ มาเริ่มกันที่สอตัวแรกเลยนะคะ นั่นก็คือสนุกค่ะ สนุกในที่นี้ก็คือเหมือนเราเป็นของเล่นอีกชิ้นหนึ่งอะค่ะ เวลาที่เด็กเล่นกับเราด้วยเนี่ย เด็กๆเนี่ยจะต้องรู้สึก enjoy รู้สึกสนุกที่อยากจะเล่นกับเรานานๆนะคะ สิ่งที่จะทำให้เกิดความสนุกได้นั้นนั่นก็คือ สีหน้าที่ยิ้มแย้มสดใส น้ำเสียงที่เป็นกันเองเป็นมิตรกับเด็ก และมีท่าทีที่อยากจะไปเข้าไปเล่นกับเด็กนะคะ สิ่งที่ไม่ควรทำในเทคนิคสนุกนี้นะคะ ก็คือไม่ถามเยอะค่ะ ไม่วิชาการจ๋านะคะ ข้อมูลความรู้อะไรพักไว้ก่อนลงมาเล่นสนุกสนุกกันก่อนค่ะ เทคนิคข้อที่สอง สมดุลค่ะ สมดุลก็เหมือนตราชั่งนะคะ ไม่ควรเอนไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมากจนเกินไป ทั้งสองข้างเนี่ยค่ะ ถ้าสมมติว่าผู้ใหญ่พูดมากจนเกินไป มันก็จะไม่เท่ากันแล้วค่ะ สมดุลนี้มันก็จะทำให้เสียสมดุลไป เพราะฉะนั้น เราจะไม่ให้ผู้ใหญ่พูดจนเกินไปกับเด็กนะคะ เราจะต้องแบ่งให้มันมีสมดุลที่ balance แล้วก็เท่าๆกันทั้งสองข้างค่ะ สำหรับสอเสือตัวที่สามนะคะ นั่นก็คือเสมอนะคะ เสมอในที่นี้ก็คือเสมอกันในระดับสายตาเดียวกัน อันนี้คือทางกายภาพทาง physical ที่เรามองเห็นกัน เวลาที่เล่นกับเด็กเด็กตัวเล็กๆ เราก็อาจจะก้มลงไปเพื่อให้สายตาอยู่ระดับเดียวกัน เพื่ออะไรคะ เวลาที่เด็กเลียนแบบคำพูดเนี่ย พอเขาเห็นพ่อแม่ขยับปากขยับลิ้นอวัยวะที่ใช้ในการพูดทั้งหมด สมองของเด็กจะประมวลผลแล้วก็อยากที่จะขยับตามค่ะ แล้วอย่างที่สองก็คือภาษาจะต้องเป็นระดับเดียวกันกับเด็ก ถ้าสมมติว่าเด็กอยู่ในช่วงวัยหนึ่งขวบหนึ่งขวบครึ่ง แต่ว่าพ่อแม่เนี่ยพูดยืดยาวใส่ข้อมูลให้เด็กแยะมากมายเนี่ย เด็กก็จะประมวลผลไม่ทันนะคะ อันนี้ก็จะไม่ได้เกิดประโยชน์มากเท่าที่ควรนะคะ สอเสือตัวที่สี่นะคะ ก็คือสลับ การที่เราพูดคุยกันเนี่ย เราต้องมีสลับบทบาทความเป็นผู้นำในการสื่อสาร อย่าให้ไปทางคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ใหญ่เนี่ยมากเกินไป พยายามให้เด็กนึกไอเดียออกเอง ให้เด็กนำเสนอการสื่อสารมาเอง ให้มากๆขึ้นด้วยนะคะ สอเสือตัวสุดท้ายสอเสือตัวที่ห้านั้นก็คือสนองหรือว่าตอบสนองนั่นเองนะคะเราตอบสนองอะไรจากเด็กๆได้บ้างตอบสนองภาษากายในเด็กๆที่ยังใช้ท่าทางในการสื่อสารอยู่เช่นชี้พยักหน้าส่ายหน้าเราตอบสนองภาษากายเขาก่อนค่ะให้เขารู้ว่าเราเข้าใจเขาตอบสนองต่อน้ำเสียงในเด็กที่ยังพูดไม่ได้ถ้าน้ำเสียงเขาเริ่มแบบหงุดหงิดถูกขัดใจถูกโมโหการรับรู้อารมณ์ก็เป็นเรื่องสำคัญอันนี้ก็ถือว่าเป็นการตอบสนองเขาอย่างหนึ่งนะคะจะทำให้เด็กรู้ว่าอ๋อพ่อแม่เข้าใจเขา และตอบสนองต่อคำพูดของเด็กๆค่ะเมื่อเด็กๆเขาเริ่มพูดตามได้เก่งขึ้นแล้วเนี่ยการที่เราตอบสนองตอนที่เขาพูดได้จะเป็นส่วนที่ส่งเสริมหรือว่าเปิดโอกาสให้เด็กๆเนี่ยใช้คำพูดได้เยอะขึ้นถ้ายิ่งเราเปิดโอกาสตรงนี้ให้เขามากเท่าไหร่เด็กๆจะพัฒนาในส่วนของการเข้าใจและการใช้ภาษาได้มากขึ้นเท่านั้นค่ะและเด็กยังได้เรียนรู้หรือว่าเพิ่มคำศัพท์ได้อีกจากการที่เราเนี่ยเพิ่มคำศัพท์ให้เขาด้วยค่ะในช่วงนี้ แต่อย่าลืมนะคะว่าการตอบสนองนั้นจะต้องเกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอเด็กถึงจะจำแล้วก็นำไปใช้และก็เกิดการเรียนรู้ที่จะใช้คำศัพท์ที่มันหลากหลาย เพราะว่ามีคุณพ่อคุณแม่หรือมีผู้ใหญ่ที่ตอบสนองไปในทางที่ดีและก็เหมาะสมค่ะ และพวกเรา Speech Station ก็หวังว่า หลายๆบ้านคงจะนำเทคนิคเหล่านี้เนี่ยไปใช้ให้เกิดประโยชน์กันได้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าบ้านไหนหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนมีประสบการณ์การใช้เทคนิคอื่นๆเนี่ยสามารถแชร์มาบอกพวกเราได้นะคะเพราะว่าอาจจะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆบ้านที่กำลังประสบปัญหาและอยากที่จะกระตุ้นภาษาของเด็กๆด้วยค่ะ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
ค่ะกดไลค์กับ subscribe ค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา ย